เนาะเพราะให้ลายผมแล้ว
ใช้เวลาติดตั้งกี่นาทีแล้วพี่
ถ้าติดตั้งแบบเนี้ยมัน coring เสร็จแล้วอ่ะผมให้ไม่เกินหนึ่งนาทีเสร็จแล้วเนี่ย
เพราะมันขอนน็อตแค่สี่ตัว
ใช่ ไม่เขาจะเอาตัวนี้สอดขึ้นมาแล้วเอาไม้อัดวางแผ่นวางแล้วเอาป๊อปดันขึ้นมาเลยเร่งขึ้นมาจบแล้ว ไม่ได้ยึดอะไรเลย นึกออกไหมฮะ
ก็คือ coring เสร็จปุ๊บแล้วเอาป๊อปอะแล้วท่อ
ป๊อปก็คือ
เข้าใจเข้าใจอยู่
ดันมาใช่ไหม
อ่า ตัวนี้ไม่ได้ยึดกับอะไรเลยนะ
อ๋อน็อตไม่ได้ใส่
อ่า
แล้วมันอยู่ได้เพราะปูนข้างๆเหรอ
เออหมายถึงว่าหมายถึงไงฮะ
ก็
ไอ้นี้จะอยู่ได้ไงอะเหรอ
ไม้อัดเนี่ยต้องถอดออกไหม
ถอดออกหมดเลยพอถอดออกมาก็จะเห็นเพจสี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมตัวเนี้ยแค่เนี้ย
เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึงนะใส่น็อต
อ่า ครับ
คือมันคือจริงๆคือมันใส่จากด้านล่าง
ใส่จากข้างล่างขึ้นมา
ไม่ไม่ปูนมันเต็มแค่ตรงนี้ไง
นี่ไงอ่าเดี๋ยวผมเอาตัวตัวอย่างให้ดูเนาะ
ปูนมันเต็มแค่ตรงนี้แต่ข้างล่างมันลอยอ๋อข้างยึดเหรอ
อ่าพี่ดู อ่าใช่ไม่ไม่เอาอย่างนี้นะพี่ดูอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นงานที่อ่าสร้างเขาเรียกว่าเทเทเทในแบบแล้วกัน อ่ะงานที่เทในแบบ อันนี้งานเทในแบบ
อ๋อนี่ไงมันอมตรงนี้ไง
ครับแต่แต่อันนี้เป็นงานที่เขาเรียกว่าทำใหม่เนาะอันนี้จะไม่อมนะจะไม่อม
มันมาถึงตรงนี้เลย อันนี้ไม่อม เออ
ตัวนอนชิงจะอยู่บนนี้
ก็แปลว่ามัน
นอนชิงจะอยู่ใน
อ๋อมันอยู่ได้เพราะนอนชิงเกาะกับปูนด้านข้าง
ใช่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 แล้วก็ผมมีตัวตัวปีกรับให้อีก
อ๋อแปลว่านี่ยังไม่มียัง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 ไม่เห็นปีกตัวนี้
อ่า ใช่
เพราะผมงงว่ามันอยู่ได้ยังไง
<laughs> ครับ
เพราะเดี๋ยวมันต้องถอดข้างล่างออกข้างล่างมันลอยตอนแรกผมนึกว่ายิงน็อตตรงนี้
อ่าไม่ได้ยิงฮะไม่ได้ยิง
ผมไม่ได้ยิง
อ๋อคือเอานอนทิ้งเกาะกับขอบพวกนี้
อยู่อยู่ ใช่
ใช่
เท
ครับ
แล้วมัน
ไป
ใช่
ไม่มันก็เขามีปีกตัวนี้ตัวตัวที่รับเนี่ยเขาต้องมีปีกปิดไว้แล้วยึดไว้อีกทีอ่ะ
ครับ
เออเข้าใจละ แล้วปีกมันเป็นยังไงอ่ะพี่ขอดูปีกหน่อยได้ไหม
เอ่อไอหลักการของอันเนี้ยเอ่อตัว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 เล็บตัวเนี้ยนะมารับปูน
ตัวปีกอะ
non-shrink ที่ทำแรงเครียดก็คือแห้งตัวสนิทใช่ไหมฮะตัว non-shrink อาจจะไม่บีบรัดก็คืออยู่ในตัว sleeve อันนี้หลักการที่ที่ที่ทำให้ non-shrink ไม่หลุดอันดับแรกเลยเอ่อจริงๆแล้วอ่ะ
นะครับ ที่ยึด
ถ้า
นอนซิงค์ใส่นี่นอนซิงค์ก็รัดนี่แต่พอออกมาข้างนอกปุ๊บมันมารัดคอนกรีตข้างนอกมันมายึดเกาะคอนกรีตข้างนอก
ครับหมดใช่ใช่ ใช่ใช่หลักการเป็นแบบนี้ใช่ใช่เพราะ
อันนี้เข้าใจแต่ว่า เออมันก็อยู่แล้วนี่หว่าไอ้ปีกนี่ปิดก็ปิดปิดเพื่อความสนิทแค่นั้นเอง
อยู่แล้วครับ ใช่ใช่อยู่แล้วครับใช่ครับใช่แล้ว
แล้วก็มาเทข้างบนเพิ่ม
ใช่ฮะใช่
เออเข้าใจแล้ว
ครับ คือเราเน้นนะหลักการทำงานที่ง่ายสะดวกง่ายเนาะแล้วก็ขั้นตอนน้อยประหยัดเวลาทุกอย่างคือทุกอย่างมันคือประหยัดทั้งหมดเลยพี่
พูดง่ายๆก็คือแค่เอาแค่วางตัวนี้เอาไม้อัดดันแค่นี้คือจบแล้ว
ครับ ใช่ใช่
การติดตั้ง
ใช่หลักการข้างบนก็แบบเดียวกัน ใช่ไหมฮะแบบเดียวกันเลย
อืมครับ ก็ดี
ครับ ยังไงฝากพี่ด้วยนะนวัตกรรมใหม่ล่าสุด
ผมคนเขียนแบบอะมึง
ฝีมือคนไทยฝีมือคนไทยเดี๋ยวผมให้ติดตัวไว้พี่เอาไปดูเอาไปดูพี่
คนเขียนแบบ คนเขียนแบบอะ
ผมก็เพิ่งรู้
ครับ
ว่าบนโลกนี้มีนี้ด้วย
ครับ
อันนี้เป็นห้องอะไรเนี่ย ห้องอาบน้ำครับ